สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ในช่องของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถครอบครัวนะเป็นตัวท็อปสุดนะ เป็นตัว rare item หายากเลยนะครับ ปี สองพันสิบ นั่นคือเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel ที อาร์ ดี Sportivo สีขาว คันด้านหลังผมนี่นะฮะมีแค่ หนึ่ง คันเท่านั้นที่เข้ามาใหม่วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม รายละเอียดคันนี้จะน่าจะน่าใช้ขนาดไหนจะสวยงามขนาดไหนนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้ในรีวิวนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย รายละเอียดคันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ในช่องของต้นยูสคาร์ทุกท่านด้วยนะครับ ผมสวัสดีวันนี้นะครับมีอัปเดตรถเข้ามาใหม่อีกแล้ว หนึ่ง คันนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับสิงหาคมเวลาประมาณช่วง สิบเอ็ด โมงนะครับของวันที่ ยี่สิบแปด วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะฮะวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคน วันนี้มารีวิวอัปเดตรถตัวท็อปหายากนะครับโมเดลนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมครับเป็นโฉมไฟหยักหน้ายักษ์ปี สองพันสิบ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะเป็นตัว ที อาร์ ดี ด้วย นั่นคือตัว Fortuner สามจุดศูนย์ V ซี ดับเบิลยู ดี ตัวขับ สี่ เป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo สีขาวมุกนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตด่วน รีวิวด่วนให้กับสมาชิก เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับเอาไว้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย ราคาสุดพิเศษนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล รถปี สองพันสิบ ครับ สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel ที อาร์ ดี Sportivo สีขาวมุกนะครับ เพิ่งเข้ามาล่าสุดโครงสร้างเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามีการรีโนเวทให้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหนังเก็บสภาพปรับสภาพให้ใหม่นะครับ เรามาดูความเดิมของคันนี้กันก่อนนะครับ เพิ่งเข้ามาล่าสุดวันนี้เลย วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาของเช้าๆวันอาทิตย์ก่อนเที่ยงนะครับ อัปเดตให้ดูกันเลยนะครับ รายละเอียดด้านหน้าครับ มาพร้อมชุดโคมเลนโปรเจคเตอร์ตัวไฟของเขานะฮะเป็นเอกลักษณ์เลยนะ ตัวไฟก็จะเหมือนมีเขี้ยวนะฮะเขาเรียกกันว่าไฟหยักหน้ายักษ์นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับ ใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่ว่ารุ่นนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลย และได้ตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะครับ ผมเครื่อง สามพัน นะครับ เครื่อง สามพัน ออโต้ขับ สี่ นะฮะ แล้วก็เป็นตัว ที อาร์ ดี ได้สีขาวมุกนะครับ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี มาครบไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กต่างๆนะครับเบาะภายในก็จะมีตัวปั๊มหลังเบาะ ที อาร์ ดี ด้วยนะครับนี่ครับกระจังหน้าด้านหน้านะครับตัดคิ้วโครเมียมตัวโลโก้นะครับตัวโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมครับแล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับผมสเกิร์ตรอบคัน มีกระจกมองมุมด้านข้างมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟสปอตไลท์มาครบนะครับฝากระโปรงหน้าก็มีตัวระบายอากาศรุ่นหายากตัวท็อปเลยคันนี้นะครับโมเดลปี สองพันสิบ นะครับเลขไมล์ใช้งานเดิมๆนะครับไม่มีปรับไม่มีกอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองรถเฉลี่ยต่อปีก็คือถือว่าใช้งานไม่เยอะครับ นะครับปี สองพันสิบ แล้วก็คันนี้นะฮะสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี นี่ครับ ล้อแม็ก ที อาร์ ดี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ เดิมๆเลยนะฮะล้อ ที อาร์ ดี ล้อ ที อาร์ ดี เดิมๆเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะฮะดีเซลนะครับรายละเอียดตัวรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับก็มาอัปเดตรีวิวเดี๋ยวจะมีการปรับสภาพทำสปาทั้งภายในภายนอกขัดสีให้ใหม่ นะครับรถก่อนส่งมอบสวยน่าใช้แน่นอนนะครับตัวชายบันไดข้างเดิมๆเลยนะฮะ standard เดิมๆเลยนะครับตัวนี้นี่ครับ เดิมๆเลยนะฮะมือจับเป็นโครเมียมครับแล้วก็กุญแจเป็นรีโมทบิดสตาร์ทนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ นะครับคันนี้ติดฟิล์มเดิมมาให้เป็นฟิล์มประหลอดเราจะลอกฟิล์มเดิมออกให้นะครับเพราะว่าฟิล์มเดิมเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะค่อนข้างเสื่อมสภาพแล้วแล้วก็มีคิ้วกันสาดมีให้ครบเลยนะฮะตัวราว rack หลังคาด้านบนเป็นสีดำแบบยกนะครับ นี่ครับ ล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับสี่ล้อเลยแล้วก็ตัวดิสเบรกนะฮะจะเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลัง นะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ นี่ครับสวยๆนะฮะ ด้านท้ายนะครับก็มาพร้อมโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย Toyota Fortuner เป็น Full Time four Wheel นะฮะเป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้ได้ตัวท็อปสุดจริงๆนะฮะได้ตัวแต่ง ที อาร์ ดี ครบจากโรงงานเลยนะฮะซึ่งค่อนข้างหายากมากนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับไฟท้ายซ้ายขวาเดิมนะครับไม่มีแตกเลยนะครับรายละเอียดตัวไฟท้ายก็เดิมๆของเขาเลยนะฮะโลโก้ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับส่วนตัวความสวยงามหรือความเรียบร้อยเราทำสปาให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกแล้วก็ขัดสีให้ใหม่นะครับ นี่ครับ สวยงามคันนี้ติดจอมาให้ใหม่เรียบร้อยมีกล้องมองหลังด้วยนะครับมีกล้องมองหลังด้วยทะเบียนห้าเก้าหนึ่งสามกรุงเทพมหานคร นะครับตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะ ที อาร์ ดี Sportivo เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ นะครับวันนี้มารีวิวด่วนนะครับรถเข้าใหม่นะครับเป็นรุ่นที่หายากจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel ที อาร์ ดี นะครับปี สองพันสิบ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น ห้าพัน บาทครับห้าเก้าห้านะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจรีบติดต่อผมมาด่วนนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับมีคันเดียวจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับค่อนข้างหายากแล้วก็ด้านบนจะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับมีจะมีตัวโลโก้นะครับของ ที อาร์ ดี Sportivo อยู่ด้วยตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับ นี่นะฮะ จะมีโลโก้ ที อาร์ ดี Sportivo อยู่ด้วยนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผม เป็นสปอยเลอร์ด้านบนสีขาวและพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็กระจกหลังเป็นตัวไล่ฝ้า นะครับล้อ ที อาร์ ดี ทั้งสี่ล้อสมบูรณ์ครับนี่ครับตัวล้อก็ไม่มีรอยเบียดอะไรนะครับตัวแม็กอะไรต่างๆไม่มีแตกนะครับเดิมๆเลย นี่ครับ ด้านซ้ายนะครับมามองมุมซ้ายกันหน่อยนะด้านซ้ายนะฮะ นี่เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจคันนี้สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกก่อนโครงสร้างเดิมครับรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกับเครื่องตัดต่อผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนรถมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับเลขไมล์เราก็แจ้งเลขไมล์เดิมๆไม่มีกลับไม่มีกออะไรนะครับ นี่ครับ ล้อแม็กสวยครับ นี่ครับใครหารุ่นนี้อยู่นะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับเพราะรถค่อนข้างหายากมากสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดด้วย นะเป็นตัวท็อปขับสี่นะครับแล้วก็เป็นตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะครับที่สุดแล้วคันนี้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel ที อาร์ ดี Sportivo นะครับเครื่อง สามพัน ดีเซลขับสี่ ที อาร์ ดี เดิมโรงงานนะครับปี สองพันสิบ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับห้าเก้าห้านะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะฮะมีคันเดียวจริงๆวันนี้ผมอัปเดตด่วนๆให้เลยนะครับรถก่อนปรับสภาพนะครับมารีวิวด่วนให้ก่อนนะครับรถก่อนปรับสภาพก่อนล้างทำความสะอาดก่อนเก็บงานนะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะไม่มีชนนะครับไม่มีชน นี่ครับ คันนี้ถ้าปรับสภาพแล้วนะฮะสวยแน่นอนนะครับรถปรับสภาพแล้วเนี่ยสวยทุกคันนะไม่ว่าจะเป็นตัวสีภายนอกเราขัดให้ใหม่เก็บงานให้ใหม่ตัวภายในเบาะเราปรับให้ใหม่พวงมาลัยต่างๆนะครับพรมต่างๆนะตัวล้อมงล้อแม็กเราปัดให้ใหม่ขัดให้ใหม่นะครับก็ถือว่า พร้อมส่งมอบครับผมนะฮะ ปรับสภาพให้พร้อมส่งมอบเลยนะครับผมพร้อมใช้งานพร้อมส่งมอบให้เราได้ดูเหมือนใหม่นะครับรถสวยเลยแน่นอนนะครับผม อ่ะไปดูด้านในกันหน่อย ว่าต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมมากสำหรับคันนี้ด้านในนะครับ อันนี้ก็สภาพเดิมๆนะฮะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ตัวเบาะด้านในเก็บงานให้แน่นอนนะครับตัวเบาะหุ้มให้ใหม่เรียกว่าหุ้มให้ใหม่ทั้งคันเลยก็ว่าได้ตัวเบาะนะ นี่ครับเบาะจะเป็นโลโก้ปั๊ม ที อาร์ ดี ของเขานี่คือเบาะเดิมของเขานะแต่สภาพตัวเบาะเนี่ยไม่ได้แล้วล่ะ ต้องเก็บงานให้ใหม่รถปี สองพันสิบ นะฮะก็ ถือว่าการใช้งานนะครับถือว่าเป็นรถที่ใช้งานปกติเลยนะครับเบาะเดิมเขาก็ต้องมีการหุ้มใหม่ปรับให้ใหม่พวงมาลัยเช่นกันนะครับปรับให้ใหม่นะครับเบาะพวงมาลัยนะครับปรับให้ใหม่นะครับส่วนคอนโซลต่างๆตรงนี้เราก็สปาให้ใหม่นะครับพวกที่เป็นดำๆคราบดำๆนี้ออกหมด นะครับผมขัดให้ใหม่สปาให้ใหม่บริเวณควบคุมแผงกระจกจะเป็น Kevlar นี่เป็น ที อาร์ ดี เดิมของเขาอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็คืออยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วเราทำความสะอาดให้สำหรับตัวแผงประตูนะครับกระจกออโต้หนึ่งบานนะครับผมฝั่งคนขับ นะครับแล้วกระจกมองข้างพับไฟฟ้าคันนี้เป็นตัวเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel นะครับเป็นตัว สามพัน นะครับ ตัวคอนโซลเกียร์นะฮะก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับ ตรงนี้เป็นลาย Kevlar แล้วก็หัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์หุ้มหนังแล้วก็มีการเดินตะเข็บด้ายนะฮะสีแดงนะครับเป็นแบบฉบับของ ที อาร์ ดี เลยนะฮะ เนี่ยครับหัวเกียร์หุ้มหนังเดินตะเข็บด้ายแดงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวหน้าจอคันนี้เขาใส่หน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบ Air Auto นะครับก็มีเกียร์โฟร์ให้ด้วยนะครับคันนี้ หัวเกียร์ก็จะเป็นหุ้มหนังเดินด้ายแดงครับ นี่ครับ หัวเกียร์หุ้มหนังเดินด้ายแดงนะครับแล้วคันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้สี่ speed ครับ เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed ปี สองพันสิบ นะฮะส่วนแผงประตูต่างๆก็สมบูรณ์นะฮะยังเดิมๆอยู่เลย สวยก็ปรับตัวเบาะให้นะครับปรับสภาพตัวเบาะให้แล้วก็พวงมาลัยหุ้มให้ใหม่นะครับ หุ้มให้ใหม่พวงมาลัยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับหนึ่งตัว standard เดิมๆโรงงานอยู่แล้วนะครับคันนี้ถือว่ารถใช้งานเดิมๆปกตินะครับ สภาพการใช้งานก็ถือว่าการใช้งานปกติเลยรถปี สองพันสิบ นะฮะ นี่ครับ ส่วนเบาะด้านหลังนี่ยังสมบูรณ์ สมบูรณ์กว่าตัวหน้านะครับนี่ครับ เบาะด้านหลัง ตัวนี้เบาะด้านหลังก็น่าต้องหุ้มให้ใหม่นะครับเพราะว่ามีตะเข็บที่มันเป็นรอยรอยแยะรอยแตกแล้วก็คือหุ้มให้ใหม่ทั้งคันอ่ะพูดตรงๆนะฮะตัวเบาะนะครับหุ้มให้ใหม่ทั้งคัน นะครับเพราะว่าตะเข็บเบาะนี่เริ่มมีรอยแตกรอยแยะด้านหลังนะครับส่วนแผงประตูนี่ยังสวยอยู่เลยนะฮะเพดานต่างๆก็ยังสวย นะครับก็มีแค่ตัวเบาะหนังนะครับที่ใช้งานตามปกตินะครับ นี่ครับแผงประตูก็ยังสวยอยู่เลยนะครับแล้วก็ปรับสภาพให้ใหม่นะฮะทำความสะอาดทำสปาให้ใหม่ นะครับรถถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับคันนี้ นะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะครับมีโลโก้ Toyota มีโค้ดต่างๆอยู่ครบหมดเลย นะครับรายละเอียดรอบคันก็โครงสร้างเดิมๆนะฮะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้สปาให้ รถไม่มีชนหนักมานะครับใช้งานตามปกติ ซึ่งรถปี สองพันสิบ นะฮะก็สภาพการใช้งานก็ตามปกติเลยนะครับ เบาะแถวที่สามก็สามารถพับเก็บแขวนข้างแบบนี้นะครับ นี่ครับ ระบบแอร์นะฮะเป็นแอร์ราวสามตอนนะครับผมสามตอน นะครับราคาคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะฮะใครสนใจรีบเลยนะฮะ ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ครับถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ แล้วก็พื้นพรมจะเป็นพรมสีเทานะครับคันนี้เป็นพรมสักหลาดสีเทา ก็ เก็บความสะอาดให้ดูแลให้นะครับ นี่ฮะ ฝากระโปรงท้ายนะฮะก็เดิมๆนะครับ มีการเก็บงานให้แน่นอนนะครับ รายละเอียดตัวฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆนะครับนี่ฮะ ครับ นี่ฮะ น่าสนใจนะครับคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะฮะเดี๋ยวเรากลับเก็บงานให้ใหม่นะฮะปรับสภาพให้ใหม่ตัวเบาะ แล้วก็ความเรียบร้อยนะครับวันนี้มารีวิวแจ้งข่าวสารข้อมูลให้กับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในราคาเบาๆและได้ตัวท็อปสุดด้วยนะครับปี สองพันสิบ ตัวท็อปสุดเลยเป็นเครื่อง สามพัน ขับ สี่ โฟร์ wheel ที อาร์ ดี Sportivo นะฮะดูแผงประตูก็ยังสวยเดิมๆอยู่เลย นะฮะตรงนี้ก็แค่เก็บความเรียบร้อยเก็บความสะอาดให้นะครับ โครงสร้างเดิมครับนี่ฮะโครงสร้างเดิมๆเลย นะฮะบริเวณตัวเม็ดอาร์คต่างๆก็ยังสวยเดิมอยู่ครบหมดนะฮะนี่ฮะโครงสร้างเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับยี่สิบแปด สิงหาคม นะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะขอด่วนนิดนึงนะครับนี่ครับโครงสร้างเดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบหมดเลย นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบนี่ฮะ สวยๆเลยคันนี้นะฮะแล้วก็เก็บงานให้นะฮะสปาให้ใหม่ นะครับลูกค้าที่ได้ไปไม่ต้องกังวลนะครับเราเก็บงานให้ใหม่ สวยงามแน่นอนนะครับรถที่หายากรุ่นนี้นะครับสเปค ตัวท็อปเลยนะฮะตัวท็อปหายากเลยคันนี้ นี่ครับ คอนโซลนะฮะก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับคอนโซลนะครับ เก๊ะ คู่มือต่างๆก็อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับตัวคู่มือรับประกันคุณภาพรถและบำรุงรักษายังอยู่เลย นะเรียกว่าตัว book service เนี่ยยังอยู่เลยนะฮะตัวนี้ นี่ครับ ยังอยู่เลยนะฮะแล้วก็ตัว หัวเกียร์ต่างๆก็สมบูรณ์นะครับ หัวเกียร์สมบูรณ์เลยนะฮะสวยงาม นะระบบ Air Auto นะครับด้านล่างจะเป็นตัว Parking Sensor นะครับปุ่มกดต่างๆระบบเปิดแอร์หลังแล้วก็ตัว Traction Control การลื่นไถลมีให้ครบแล้วก็ตัวที่จุดบุหรี่ Power Outlet นะครับมีครบคอนโซลเดิมสวยครับก็เป็น Two Tone นะครับคอนโซลเดิมเป็นสีเบจตัดด้วยสีเทาแล้วก็ตัวหน้าจอลูกค้าเดิมเขาใส่มาให้นะฮะ คันนี้นะครับ นี่ครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับเป็น ดี วี ดี นะครับแล้วก็ตัว Air Auto นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเดิมๆ standard โรงงานเราหุ้มให้ใหม่เก็บงานให้ใหม่รวมถึงตัวเบาะด้วยนะครับเก็บงานให้ใหม่นะครับ นี่ครับรายละเอียดโครงสร้างก็เดิมๆเลยนะฮะ ก่อนปรับสภาพ นะฮะกระจกนี้เดิมแท้ทุกบานนะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะฮะนี่ครับมีโค้ดมีตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะกระจก นี่ครับ เดิมแท้ทุกบานเลยนะฮะ นี่ครับ ด้านข้างก็เดิมๆนะฮะโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะกระจกกระจกนะครับนี่ครับ ด้านหน้าบานใหญ่ก็เดิมๆเหมือนกันนะฮะ โลโก้ต่างๆก็อยู่ครบหมดเห็นไหมฮะนี่ครับเดิมๆ นี่ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนนิดนึงนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ ที อาร์ ดี Sportivo สีขาวมุกครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถนะครับดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันหน่อย นะเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับวิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลราคาน่าสนใจครับนะรถรีวิวด่วนนะครับก่อนปรับสภาพนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม นานๆจะมีเข้ามาสำหรับตัวไฟหยักหน้ายักษ์นะครับใครตามหารุ่นนี้อยู่เพราะว่าเป็นรถที่น่าใช้ครับคันนี้นะฮะด้วยของราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ได้ตัวท็อปสุดด้วยนะฮะได้สีขาวมุกด้วยนะครับ เป็นสีขาวมุกนะฮะคันนี้นะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี นะฮะสีขาวมุกเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel นะครับเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ไม่มีติดแก๊สนะครับผม ล้อ ที อาร์ ดี ทั้งสี่ล้อเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ เอาละครับลองไปสตาร์ทรถนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์ดูระบบแอร์นะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้กันหน่อยนะครับเครื่อง สามพัน ตัวท็อปขับสี่นะฮะเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับคันนี้ก็มาพร้อมตัว Cruise Control นะครับตรงนี้ นะฮะมีก้าน Cruise Control ให้เห็นไหมฮะตรงนี้ครับ นี่ครับก้าน Cruise Control มีให้ พวงมาลัย multifunction นะครับปี สองพันสิบ พวงมาลัยจะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เอาละครับลองมาสตาร์ทรถดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยนะครับคันนี้ เครื่อง สามพัน นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ สตาร์ทง่ายครับชึ่งนะฮะทีเดียว หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ ให้ดู หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โลครับคันนี้รถปี สองพันสิบ นะฮะถือว่ายังน่าใช้อยู่ กับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ห้าเก้าห้า นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับตัวท็อปสุดนะครับ ตัวท็อปสุด เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel ได้ตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะครับสีขาวมุก นะครับเครื่องยนต์ฟิตมากนะสตาร์ทติดง่าย นะครับ นี่ครับ รายละเอียดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับเราเพิ่งเข้ามาใหม่ถ้าใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ครับอันนี้คือคอนโซลด้านหน้า นะตัวหน้าจอนะครับเจ้าของเดิมก็ใส่มาให้นะเป็นจอ ดี วี ดี รู้สึกว่าจะเป็นตัวจอ Android ด้วยคันนี้นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะฮะเราหุ้มให้ใหม่เก็บงานให้ใหม่ นะพวงมาลัย multifunction แอร์เย็นครับ ระบบแอร์เย็นเลยนะฮะคันนี้ตัวเปิดแอร์หลังตรงนี้นะครับด้านล่างจะเป็นปุ่มเปิดแอร์หลังตรงนี้ นะครับ นี่ครับ แอร์หลังก็ออกนะครับปกติเลย แอร์ไม่มีตัน เย็นเลยครับ แอร์เย็นนะฮะนี่ได้ฟังเสียงลม นี่ครับ ปกติเลยนะฮะ เราเปิดแค่ตัวพัดลมแค่ตัวเบอร์สองเท่านั้นเองนะฮะก็ยังเย็นเลย นะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับราคาประหยัดเป็นรุ่นที่ rare item นะฮะหาหายากมากสำหรับรุ่นนี้ นะครับลูกค้าถามมันมาเยอะคุณต้นมีตัว ที อาร์ ดี เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel ไหมสีขาวมุก นะฮะถ้ามีเข้ามาแล้วถ้าใครสนใจหรือว่าดูคลิปนี้แล้วนะฮะสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยมีเข้ามาเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับผมเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel สีขาวมุก ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบ นะครับโฉมไฟหยักหน้ายักษ์ที่ใครตามหาอยู่วันนี้เข้ามาแล้วนะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน ราคายังไม่รวมแวตนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ รถก่อนปรับสภาพครับเราไม่ได้ขายตามสภาพแบบนี้นะครับผมเราปรับสภาพให้ทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่าปรับสภาพให้ทั้งคันนะครับให้รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ การใช้งานปกติทั่วไปนะฮะถือว่าเป็นการใช้งานปกติของลูกค้าเลยนะตัวแผงประตูต่างๆก็สมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยถลอกขีดข่วนอะไรส่วนตัวเบาะเราหุ้มให้ใหม่นะครับก็ เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเบาะนะครับก็ต้องมีการเสื่อมสภาพอยู่แล้วรถปี สองพันสิบ นะฮะรถใช้งานนะครับ ก็ต้องมาปรับสภาพให้ใหม่กันนะฮะให้สวย นะทำความสะอาดทำสปานะฮะ ทั้งภายในภายนอกให้ใหม่นะครับ คันนี้สปาเสร็จแล้วรับรองน่าใช้แน่นอน นะครับมีเข้ามาแค่คันเดียวใครสนใจหรือต้องการจะโอนจองล็อกรถคันนี้ไว้นะครับแจ้งเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก หรือว่า add ไลน์ผมก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ก็ได้หรือว่าจะ add ไลน์เป็นไลน์แอดมาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับมี at sign นำหน้านะครับตามด้วย หก สอง ห้า Y L U L E นะเป็น ไลน์ Official นะครับ ไลน์แอดเข้ามาได้เลยนะครับผมแอดเข้ามาจะมีแอดมินคอยตอบข้อมูลให้นะครับ รายละเอียดการโอนจองสามารถโอนจองได้เลยนะครับโอนจองและแจ้งสลิปการจองมาโอนจองเข้าบัญชีบริษัทเพชรยนต์โดยตรงโดยคุณวชิระณรงค์เพชรนะฮะมีบัญชีเดียวเท่านั้น นะครับผม นี่ครับ โอนจองและแจ้งสลิปมาได้เลยนะฮะเราจะล็อกรถคันนี้ไว้ให้ลูกค้าทันทีนะครับแล้วก็เตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์พร้อมปรับสภาพ รถคันนี้ไว้รอนะครับผม นี่ครับ นี่ฮะ รุ่นนี้หายากนะครับก็มาแจ้งข่าวสารข้อมูลนะครับรถเข้าใหม่ ก่อนปรับสภาพก่อน renovate นะฮะรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้ครับราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ได้ตัว top สุดด้วยได้สีขาวมุกนะเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel และเป็นตัว ที อาร์ ดี ขับ สี่ ด้วยนะฮะ วันนี้ใครสนใจวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับรถค่อนข้างจะมาไวติดจองไวนะครับเซลล์ที่ร้านค่อนข้างเยอะนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจขอให้รีบนิดนึงนะครับแจ้งข้อมูลมาอยากจะโอนจองล็อกไว้แจ้งมารีบด่วนนิดนึงนะครับเพราะว่ารถติดจองไวมากนะครับโดยเฉพาะรถที่เป็นรุ่นหายากท็อปๆแบบนี้นะครับและราคาประหยัดด้วยนะครับสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์คันนี้กันต่อครับตามมาเลยครับ เอาละครับไปดูเครื่องยนต์ของเจ้า Toyota Fortuner ตัวท็อปนะฮะโฉมปี สองพันสิบ ไฟหยักหน้ายักษ์นะรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel ที อาร์ ดี นะครับเป็นตัว สามจุดศูนย์ ขับ สี่ รายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นรหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นะครับ เอฟ ที วี นะครับคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดี โฟร์ ดี นะ สามพัน นะครับ สามพัน นี่ครับ สายพาน timing นะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะฮะที่ หนึ่งแสน นี่ครับมีรายละเอียดตัวนี้บอกอยู่นะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับสายพาน timing เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วรายละเอียดตัวคานหน้านะครับรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชน นะครับคานหน้าเดิมๆนะพวกสิ่งสกปรกพวกนี้นะครับพอเราสปาแล้วมันจะออกนะครับขัดให้ใหม่ขาวจั๊วเลยแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะฮะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเดิมๆนะไม่ได้มีดัดแปลงไม่ได้มีแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับคือคือเป็นรถใช้งานปกติเลยนะตัวปั๊มเบรก เอ บี เอส ต่างๆนะครับ หม้อเบรกต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับ นี่ครับ รายละเอียดตัวรถนะฮะแน่นอนครับรถปี สองพันสิบ ก็ต้องมีการเก็บ นะฮะเก็บสีมาบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแต่ว่ารถโครงสร้างเดิม ต้องมีการเก็บงานมาแล้วเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ รถโครงสร้างเดิมนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยรถเนี่ยการเก็บงานเพื่อให้มันสวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ต้องมีการสปาให้ใหม่ต้องมีการเก็บงานให้ใหม่อยู่แล้วนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานก็อยู่ครบหมดนะครับเพียงแต่ว่ารอสปาเก็บงานให้นะครับแผ่นกันความร้อนต่างๆก็ยังอยู่ นะครับ อ่านะครับคันนี้นะครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นรุ่นหายากนั่นคือเจ้า Toyota Fortuner โฉมปี สองพันสิบ หรือตัวไฟหยักหน้ายักษ์นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลรถเข้าใหม่นะฮะยังไม่ได้สปายังไม่ได้เก็บงานนะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเราสปาให้ใหม่เก็บงานให้ใหม่ทั้งคันนะครับ รายละเอียดคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับรีบเลยนะครับเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับ สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel ที อาร์ ดี สีขาวมุกนะครับใครสนใจรีบเลยนะครับวันนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ก่อนนะครับรถเข้ามาใหม่ก็มารีวิวด่วนๆให้กับลูกค้าที่ต้องการรถรุ่นนี้เอาไว้ใช้งานเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการตัดสินใจนะครับรถปี สองพันสิบ น่าใช้ครับคันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ครับ Fortuner เข้าใหม่นะครับ ไฟยักษ์หน้ายักษ์ ตัวท็อปขับ สี่ ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์วิ่งไปเดิมๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ใครสนใจหรือว่าอยากขอข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก สวัสดีครับ